หยุดเดี๋ยวตูนจะพาไปเที่ยวในเมืองกันนะคะ การเดินทางจากบ้านนะคะ ไปในเมืองแมนเชสเตอร์เนี่ยจะขึ้นรถด้วยกัน2ต่อนะคะ ตอนนี้ตูนกำลังเดินไปที่ท่ารถเมล์วันนี้บรรยากาศดีแต่แดดก็ออกเป็นบางเวลานะคะ เดี๋ยวครึ้มเดี๋ยวแดดเป็นเรื่องปกติของที่นี่ นี่นะคะ เราก็ใกล้ที่จะถึงเป็นป้ายรถเมล์แล้ว เห็นขาวๆนั่นไหมคะ นั่นคือป้ายรถเมล์ ตารางรถเมล์ที่นี่นะคะ มันก็จะมีบอกเป็นเวลาเลยนะคะ จันทร์ถึงศุกร์รถจะมาตอนกี่โมงค่อนข้างที่จะตรงนะคะ ก็จะมีเลื่อนบ้างเป็นบางครั้ง อันนี้จะเป็นบรรยากาศในเมืองของเบอร์ลี่ค่ะ หลังจากต่อรถเมล์แล้วเราก็จะไปต่อรถไฟนะคะ ที่นี่เขาจะเรียกว่ารถทรัมนะคะ เราก็ต้องไปซื้อบัตรก่อนที่จะเดินทางสำคัญมากนะคะ ตูนเนี่ยเคยขึ้นแบบไม่ซื้อบัตรตำรวจเรียกนะคะ ตูนซื้อแบบ one day pass นะคะ ราคา 4.9 ปอนด์แล้วนี่ก็จะเป็นระหว่างทางนะคะ เขาก็จะจอดตามสถานีต่างๆ ซึ่งสถานีที่ตูนผ่านเนี่ยจะอยู่ด้วยกันทั้งหมด 12 สถานีก่อนที่เราจะถึงตัวเมืองแมนเชสเตอร์ แล้วเราก็เข้ามาในตัวเมืองแล้วนะคะ ในเมืองแมนเชสเตอร์นะคะ วันนี้ก็คนค่อนข้างที่จะพลุกพล่านนะคะ แต่ว่าไม่เยอะมาก นัดกับเพื่อนนะคะ เจอกันที่ไพรมาร์
กำลังทำ TikTok อยู่
ตอนนี้นะคะเสื้อผ้าก็จะเป็นพวกซัมเมอร์นะคะ จะเป็นเน้นสีสันพวก
เดี๋ยวเราค่อยแบบถ่ายรูปร่วมกัน
ชุดกระโปรงกางเกงขาสั้นต่างๆนะคะ เราก็ลองชุดพอดีเพื่อนตูนเขาจะไปสเปนนะคะ ก็เลยจะมาหาชุด ตูนก็มาแอบลองกางเกงนิดนึง อันนี้จะเป็นของแบรนด์แมงโก้ใส่ดีมากทุกคน ให้ทายว่าเราตำมาหรือเปล่า แล้วก็มาต่อกันที่ตัวใน town นะคะ นี่เราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะคะ ก็แวะไปหาน้ำหอมนะคะ ตูนได้น้ำหอมมา1ชิ้นนะคะ นั่นคือแบรนด์ของ Jennifer Lopez นะคะ เขาลดราคาจาก 47 ปอนด์เหลือที่ 25 ปอนด์ ชอบร้านดอกไม้ร้านนี้มาก น่ารัก ต่อมาเป็นช็อปของซาร่านะคะ อันนี้ก็จะเป็นในตัวของห้างแอนเดลนะคะ เดินเดินไปก็ท้องก็เริ่มหิวแล้ว เราไปหาอะไรกินกันดีกว่า ร้านที่เราจะไปกินนะคะ ชื่อว่าร้านหงไทยนะคะ เป็นร้านอาหารไทยที่อยู่ในแมนเชสเตอร์นะคะ ร้านนี้เลยค่ะ พ่อครัวนะคะก็จะมีทั้งคนฮ่องกงแล้วก็คนไทย แล้วก็พี่ที่เป็นแคชเชียร์ก็เป็นออกแขกๆนะคะ แต่เขาใจดีมาก ต่อมาร้านข้างๆนะคะ จะเป็นร้านเหมือนเป็นอาหารญี่ปุ่น แต่พี่เขาค่อนข้างขายแบบหลากหลายนะ จะมีอาหารอินโดด้วยนะคะ พวกบักโซก็มี ถ้าใครเคยไปบาหลีนะคะ ก็จะเคยกินบักโซนะคะ จะเป็นเหมือนก๋วยเตี๋ยว นี่ค่ะ อาหารเขาค่อนข้างที่จะหลากหลายเลย นี่ค่ะ ข้าวที่เราได้มาจะเป็นผัดกะเพรากับผัดไทยนะคะ รสชาติอร่อยนะคะ จัดจ้าน แต่ถามว่าได้กลิ่นของใบกะเพราไหม ตูนจะได้กลิ่นเหมือนใบมะกรูดพริกแกงมากกว่าแต่รสชาติโอเคเลยค่ะ
ต้องไปไกลกว่านี้ปะ
หายคิดถึงบ้าน หลังจากนั้นเราก็มาเดินกันนะคะที่Secret นะคะ ชุดว่ายน้ำชุดชั้นในนี่คือแซ่บ แล้วฝนก็ตกอีกตามเคยนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปต่อ EP 2 นะคะ